สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการเข้าแกนของ ผมนะครับ ผมจะใช้ยางลบนะครับลบคราบดินสอนะครับ จากขอบเหรียญนะครับ ลดระวังนะครับ ปัดด้วยแปรงอ่อนนะครับ ปัดเบาๆครับปัดฝุ่น ระวังอย่าให้ มือนะครับนิ้วมือเราไปโดน พื้นเหรียญหรือหน้าพระนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับแล้วก็ใช้ ลูกลมเป่านะครับห้ามใช้ปากเป่านะครับเดี๋ยวน้ำลายนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับจะไปโดนหน้าพระนะครับ ส่วนเลนนะครับ ไม่ใช่เลนนะครับแกนนะครับโทษทีครับ แกน ผมจะใช้ซันซิลนะครับ แชมพูล้างผมล้างนะครับแล้วก็มาเช็ด ให้เอี่ยมนะครับ เรามีที่จับ แล้วก็ปิ้งไฟนะครับให้อ่อนนะครับ ปิ้งนะครับพยายามวนเรื่อยๆครับผมครับ ระวังอย่าให้ไหม้เป็นฟองนะครับ เกิดฟองอากาศนี่คือว่าไหม้แล้วนะครับ อ่อนแล้วครับ ก็จะใช้มือนะครับ ใช้ผ้ารองอีกทีนะครับ กดให้แกนมันเข้าชิดขอบนะครับ แล้วก็มายกเล็งอีกทีนะครับ เราใช้กิบนี้นะครับ เพื่อตึงแกนนะครับ ไม่ให้แกนคดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ประมาณสัก1 นาที 2 นาทีครับเราออกมาเป่าลมนะครับ นี่นะครับ แกนจะออกมาตรงนะครับ แกนตรงก็จะลงน้ำยาง่ายนะครับ ทำงานต่อไปได้ง่ายครับแล้วก็พระมันจะไม่หลุดแกนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีวิธี อื่นๆเดี๋ยวจะลงให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ